โอ้ เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ในรายการนะฮะเชลชวนชิมนะครับกับ เชฟกระทะรั่วไทยแลนด์ นะฮะเขาทำอะไรกันน่ะดูเหมือนว่าจะเป็น แกงอะไรสักอย่าง
Something between
อร่อยชิบหายเลย โอ้ดีเชฟทำอะไรอ่ะโอ้ยว่าบอกแล้วใช่ไหมให้ลือดูดีๆว่ามัน ร่วงหมดแล้ว พังหมดชีวิต
Favorite pizza topping that
กินแม่งเลย
has.
วันนี้ผมทำอะไรเนี่ย อ๋อเชฟแม่งให้เอาวัตถุดิบใส่หม้อแน่เลย อ่ะ กูทำอะไรหัวกูติดอยู่ในโอเค กล้วยนะฮะ สรุปเราจะมีกล้วย and ปลา กล้วยกับปลานะฮะออกเป็นเมนูเลยวะ วิว เนี่ยสีมันดูไม่น่ากินเลยเชฟ กูถอนตัวทันไหมเนี่ย
You better watch
เป็นไฟอะเป็นไฟ กลายเป็น junk food โอ้เชฟทำไมสีมันแปลกๆวะเชฟ คิดเหมือนผมปะ โอ้ยหรือใส่อะไรลงไป ดูสีน้ำดิว่าอุตส่าห์ทำดีๆหรือทำอะไรนี่ เชฟเดี๋ยวก่อนเชฟ
Oh!
สาปรุงทั้งทีไม่มาชิมได้ไงวะ
The viewers.
โอ้ยชิมหน่อยดิ โอ้ เชียเชฟแม่ง <laughs> เชฟแม่งกลายเป็นผักดองไปแล้ว เชฟสงสารว่ะ ไม่เป็นไรนะเชฟนะ ผมจะอยู่กับเชฟตลอดไป โอ้ผมมาแล้ว ให้ผมทำอะไรกับบ้านหลังนี้ฮะบอกผมมาสิ บอกผมมาคุณอยากได้อะไร
Duh, now I need to change underwear again.
โอ้ย
Declare.
ผมไปเอากางเกงในให้มันได้เชง underwear ฮะ หมั่นไส้
Stop being so annoying. Please let me pass.
โอ้ คุณตาม ทำอะไรกันครับเนี่ยข้างนอกมันมีอะไรกันเต็มไปหมดเลยวะ อยู่นิ่งกันไม่เป็นหรือไง อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เอาไว้ล็อกใครบอกมา No Seven Build of Ice Sweden ไหนวันนี้ Hell Seven Build อะกูโง่แป๊บนึง โง่อังกฤษไปนึงนะ
I always wanted
สเวน มึงนั่งสมาธิเหรอสเวนฮัลโหลสเวน ทำไมมึงเป็นอย่างนั้นฮัลโหล หายละสเวนกูสเวนเดี๋ยวกูทำให้มึงหายไปนะสเวนเพื่อน เดี๋ยวมึงกลับมาเกิดใหม่นะบ้านหลังนี้นะจำไว้นะ สีแดงหลังคาสีดำมีเทมโปลีนอยู่หลังบ้านอันหนึ่ง โชคดี
Cause trouble.
โชคดีเพื่อน เอาละสเวน นี่เห็นป่ะเชี่ยสเวนแม่ง ของแท้ป่ะมันเกิดมาได้ไงเนี่ย อ๋อ เกตและสเวน เชี่ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วนี่แม่งอภิมหาสเวนเอาบ้างดิ อ้าว มาอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย โหล กูอยู่ไหน สวีเกียฮะ เราอยู่ในห้างสวีเกียโอ้ยพอดีเลยพี่ผมอยากซื้อโคมไฟ อยากแต่งบ้านแล้วกูได้ยินเสียงอะไรไปตรงนั้น บนเหรอ บนมันก็ต้องอันนี้ดิ ไหนวะ เอาละฮะชิปลืม วิธีขึ้นที่สูงแบบ automatic ฮะ เดี๋ยวกันที่เราดูหน้าโอ้ยดูหน้าดู เฮ้ยหัน เช็ด ใครพูดกับกูเมื่อกี้ ใครพูดกับกู กูอยู่คนเดียว นี่กูโยน เชี่ยนี่มันไก่โอ๊ก แต่มันไม่ใช่ไก่มันคือเพนกวินว่ะ มันคือไก่ไม่ใช่เพนกวินมันคือนก เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครพูดกับผมวะ ฮัลโหล นี่ใครคุยกับกูกูเริ่มหลอนแล้วนะเดี๋ยวก่อน ทำไมสวีเกียแม่งหลอนขนาดนี้วะ ดึงปะ เฮ้ยโดดดึงโดดดึง โดดดึงว่า เฮียอยากได้โซฟาพอดีเลย เหมือนว่า โอ๊ย ผมจะต้องขึ้นไปเดี๋ยวก่อนนะ เชี่ยเรามีสูตรโกงซะเปล่า แบะแบะ นี่ถึงแล้วสองแบะเอง ชิวๆเลย เชี่ยโกลเด้นชู มีชั้นสองปะอ๋อแล้วไป
I wonder what goes on in
อะไรเกิด
Greetings.
Greeting เหรอทักทายก็ ทักทายให้มันดีๆกูแก่ผู้สูงส่ง โอเคเอาแหละ ไปที่ต่อไปต่อ
That goat looks tasty.
ดูเหมือนเมืองนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มัน ใช่ GTA ป่ะไม่ใช่หรอก น่าจะสักเกมนึงอะ เชื่อมีมันเยอะจัดเลยวะ
I don't have any food, Gold.
I don't have any food, God. God damn it. เฮ้ยทำอะไรกันไอ้แก๊งเนี้ย แก๊งนี้ทำอะไร มาวิ่งนี่มา
Why me?
แก๊งนี้เขาทำอะไรกันเนอะอยากรู้ว่าไอ้แดงอะไอ้แดงเป็นนักสู้จริงเปล่า โอ้โหแม่งเอ้ยพากูแดงแป๊ดมาด้วยเลย โอ้ยแล้วรถพยาบาลนี่แม่งทุกทีเลย เฮ้ยพี่ทำไรอ่ะอุ้ย กล้องเหรอ พี่ลืมกล้องอ่ะพี่
You wouldn't like me when I'm angry. Why me?
ถ้าไปอยู่แก๊งเขียวเป็นไง
I wish that was me. Well, this day just got interesting.
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ ฮะ ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันอุ้ย
Hey, you know.
เชี่ยเอาใครถ่ายอ่ะ เชี่ยห้องน้ำนี้แม่งมีคนอีกแล้ว
Oh, it's you.
แม่ง เฮ้ย เพื่อน เฮียชิโกโนโกโนตันตัน โดดขึ้นไป อ้าวเฮียโดดโดด โว้ยครับ ว้า <laughs> น้องน่ารัก โอ้โหแม่งขอเปลี่ยนตัวเลยแม่ง น้องมันจะน่ารักอะไหนๆก็น่ารักแล้วอะ โอ้โหเฮียแม่งมีแต่อันที่มันทุเรศทุเรศว่ะ ทำใจนะ ใส่กระโปรงไปอะ โอ้ยเฮียทุเรศกว่าเดิมอีก เฮีย เฮียเราต้องเปลือยเปล่าอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เฮ้ยแก๊งนี้เขาทำอะไรกันเฮ้ย ทำอะไรกันทำอะไรกัน นี่ จนคนไฟลุก ดีพี่ผมพาแขกมาหา
I'm literally on.
เยี่ยมจริง โอเคเอาแหละ ป่วนแก๊งเสร็จกูไปดีกว่าแม่งมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเอ้า เดี๋ยวตอนแรกจะมาไหนนะ มีอะไรเกิดขึ้นฮะทุกคน อันนี้เป็นโศกนาฏกรรม เป็นไม่ใช่เรื่องโศกนาฏกรรมเขาเรียกว่า โมฆะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะฮะ โอเคเอาแหละ ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ แท้งอะไรสักอย่าง ว้าว เชี่ยเท่จังวะ
Go back to the farm you
ศูนย์วิจัย ทำอะไรอะ เชี่ยแม่ง แอบสอดแนมคนแม่ง stalker ปะวะทำอะไรกันอะ
Jeepers.
เฮ้ยขอกดบ้างดิ แกะมันจะรู้ป่ะว่ากดปุ่มไหนอะฮะ มันรู้ไหมมันไม่ได้เรียนมา
Frog?
ไม่มีร้านด้วยวะนี่คืออะไรอะ ลองติจูดแล้วติจูดวะ ครับ ผมพร้อมแล้วใน3เฮ้ยมีร้านด้วยชิบหายแล้วร้านอะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เชี่ยนี่มัน นิวเคลียร์ Damn
Owie!
ลบ00นี่คืออะไร ยี่ดอกนี้ Holy เชี่ย <laughs> What the fuck ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเมืองระเบิด เดี๋ยว แม่งอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียง คุณผู้ชมอะถ้าผมทำการ พุ่งชนเข้าไปมันจะ คนแถวนี้เขาจะไม่คิดว่าผมเป็น
This day's just got interesting.
คนที่ก่อสงครามโลกครั้งที่3ถูกไหม
Are you a nice ghost?
ไม่หรอก เอื้อ
Wallet.
เรียบร้อยเมืองนี้แม่ง อ๋อ Fallout
Extra, extra. What is that?
เฮียถึงผมจะไม่เคยเล่น Fallout ก็ตาม
I think I know your sister.
แต่ก็ได้ยินเรื่องชื่อ
You got something between your teeth.
พอสมควร
Here I am just minding my own
I think I know your sister.
พี่ขาคุณพี่เป็นอะไรอะ ฮะ
Have you seen this goat going around?
ขาคุณพี่มันเป็นอะไรทำไมมีเท้า2อันวะน่ะดูดิ
Nice weather today. Just like yesterday. Oh no.
เชี่ยมึงตัวเฮียอะไรเนี่ย
You never know.
มึงด้วยเอ้ามีขา2อัน
Always go.
I like to have pizza on my pizza.
อะไรวะ
It's my favorite topping.
โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้น
Cow. Oh crap. Oh.
ไม่มีเท้างอกมาวะงงวะ กูมีปะเนี่ยไม่มีนะ เฮ้ยเนี่ยดูดิ มีเท้าอีกแล้ว
Let's go this
เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะไปดีกว่า